ให้เสียงภาษาไทยโดย Jin Studio
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไอชาสตูดิโอหรอ เฮ้ยจะไปไหนรีบไปไหนเอามาตอบกันก่อนเดียว
อาชูรา ถ้าเกิดว่า พวกเราได้เป็นผู้ที่แข็งแกร่งเหนือสงครามใดๆ ถ้าทำให้โลกนี้คงไว้ซึ่งความสงบสุขชั่วนิรันดร์ได้ เจ้าได้รับชัยชนะมาโดยตลอด ถ้าหากว่าโลกใบนี้จะต้องมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวแล้วก็ คนคนนั้นจะต้องเป็นเจ้าอย่างแน่นอน อาชูรา
จะแข็งแกร่งขึ้นหรืออ่อนแอก็ช่าง ตราบใดที่ยังอยู่กับคนสำคัญแล้วก็ จะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรมันก็ไม่ต่างกันหรอก แต่หากเจ้ามีความฝันแบบนั้นแล้วก็ ข้าสัญญาว่าจะแข็งแกร่งขึ้น จะไม่ยอมอยู่เฉยๆแน่ เพราะฉะนั้นเจ้าต้องสัญญากับข้าด้วย ว่าจะไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาง่ายๆ เราจะต้องเข้มแข็งให้มากกว่านี้
ข้าสัญญา
ถ้างั้นข้า จะกำจัดทุกสรรพสิ่งที่มาขวางทางเจ้าเอง
ขอขอบคุณคลิปเนื้อหาดีๆจากต้นฉบับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา สามารถกดติดตามผลงานของพวกเราได้ที่เพจ Jin Studio และ TikTok ที่มีนามว่า Jin Studio ด้วยนะ และ YouTube ที่พวกท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราได้นะ สีแดงมันไม่สวยต้องกดให้เป็นสีเทาด้วยนะ รับรองว่ามีคลิปสนุกๆให้ทุกท่านดูได้อย่างแน่นอน วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ さようならคามิซามะ